สวัสดีครับทุกคนผมจัดเอง วันนี้เราก็กลับอยู่ที่เกม Brotato เช่นเคยฮะ เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อเลย วันนี้เรามาอยู่กับตัวละครที่มีชื่อว่า Golem เราไปดูความสามารถเขาเลยดีกว่า เรื่องความสามารถแรกเขาให้มาก็คือเลือดของเราจะถูกเพิ่มขึ้นเลยฮะ ยี่สิบ หน่วยตั้งแต่เริ่มต้นเนาะ แถมทุกๆการค่าพวกอัปเกรดนี่ก็ถูกเพิ่มขึ้นมา ก็คือตัวอย่างแรกเขาให้มาก็คือตัวของ Max เอช พี เมื่อเราอัพเนี่ยเดี๋ยวเราซื้อของที่มันเกี่ยวกับการเพิ่ม Max เอช พี เนี่ยมันจะบวกเพิ่มเติมให้เราอีก สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ รวมถึงค่าเกราะด้วย ค่าเกราะก็จะบวกให้เราเพิ่มขึ้นอีก สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน แล้วก็ตัวของ Attack Speed เราจะถูกเพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเราพลังชีวิตต่ำกว่า ห้าสิบ รวมถึงตัวของ speed ในการวิ่งเราก็ถูกเพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบ เมื่อเรามี เอช พี ต่ำกว่าครึ่งหนึ่ง แล้วก็ค่า debuff ที่สุดแสนอันตรายมากสำหรับตัวนี้คือเราจะไม่สามารถ heal ได้ ไม่ว่าทางใดก็ตาม เราจะไม่สามารถ heal ได้ โอเค เป็น debuff ที่โหดร้ายมากเลยฮะ ก็คือตัวเรา heal ไม่ได้แล้วทำไงก็ได้ตัวเราถึกและเลือดเยอะที่สุดอะ โดยอาวุธที่เราจะเล่นกับเขาก็คือเจ้าชิว เจ้าชิวนี้เป็นอาวุธของตัวมาโซคิส ก็คือเจ้าตัวนี้ถ้าเกิดเราเล่นจบเขาจะปลดโล่มาให้เนาะ โดยโล่จะนับความเสียหายจากตัวของ armor ยิ่ง armor แรงตัวของ damage ของโล่ก็แรงครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลย เล่นที่ danger ห้าครับลุย โอเค มาแล้วเราเป็นมันฝรั่งหิน โล่เป็นอาวุธประเภท melee นะฮะ ชิวๆสบายๆไปเลยตอนต้นเกมเราเปิดมาที่เลือดต้องสามสิบเก้าเนี่ย เยอะมากๆเลยตอนนี้เลือดเลือดเลือดเรามันเพิ่มมาให้เราอยู่ที่ยี่สิบเนาะแล้วมันก็บวกให้อีกสาม สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ทำให้เลือดเรามาหยุดอยู่ที่สามสิบเก้าเลยเนาะ อ่าลง dodge ครับ อ่าเรารีหาโล่เลยเลย โอเคต้นไม้ด้วยก็ดีนะ เซตโบนัสของอาวุธชิ้นนี้จะให้เป็นตัวของ armor อันที่สองก็ให้เป็น armor ฮะ แล้วก็จะบวก เอช พี ในระดับถัดไปแต่ลบตัวของ speed โอเค ตัวเราจะโคตรถึกเลยทีเดียว โดยค่าที่ผมให้เน้นอัพก็จะมีแค่สามค่าหลักๆ ก็คือตัวของ Max เอช พี ตัวของ Dodge แล้วตัวตัวของเกราะ หลังจากที่ Dodge เราเต็มแล้วเราต้องไปลงตัวของ Critical กับตัว Attack Speed ถ้าเกิดอยากแรงๆกันนะ มีสองค่านี้ที่เราเข้าไปอัพช่วง late game แต่สิ่งที่เราสำคัญก็คือเราควรจะหาค่า Dodge ให้เต็มก่อน พร้อมกับค่าเกราะด้วยฮะ เราต้องการ damage เนาะ เพราะ damage มันคิดจากค่าเกราะ รีไปเลย เอา dodge ก่อน ผมชอบอ่าเก็บ dodge ให้เต็มก่อนนะสำหรับตัวนี้ผมแนะนำให้เก็บ dodge ให้เต็มก่อน ถ้าเกิดค่า armor มันมาสูงกว่า dodge ก็หยิบ dodge ก็หยิบ armor ก็ได้ฮะ เดี๋ยว dodge ค่อยๆเก็บเอา armor มันมีโผล่มาให้เราซื้อตามเจ้าตัวของร้านค้าปกติอยู่แล้วฮะ ไม่ต้องกังวลมาก แต่ติดไว้ก็เยอะๆก็ดีนะ ก็แล้วแต่สไตล์การเล่นเนาะ แต่ผมเลือกที่จะเก็บ dodge ก่อนปึ๊บ damage เราค่อยๆปั้นได้ฮะ ถ้าเกิดรู้สึกว่าเริ่มตีไม่ไหวค่อยไปค่อยๆลงตัวของ armor ได้ อ่าลดราคา อ่าชิ้นนี้เหรอ ลบ Max เอช พี เราไม่โอเคสักเท่าไหร่ อ่ะเกาะครับ แล้วก็เอาต้นไม้มาอีกต้นด้วย โอ้ต้นไม้ผมเจอเยอะนะเนี่ย ตอนนี้เรามีสี่อันแล้ว damage เรามันจะได้เพิ่มจากตัวของเซตโบนัสอาวุธอยู่แล้วฮะ สำหรับตัวของค่าเอา ammo เรา เลยตอนช่วงต้นเกมตัวเราจะเก่งมากๆเลย มันจะไปลำบากช่วง late game ซะมากกว่า ที่มอนมันเริ่มเยอะแล้วอ่ะ โอกาสการหลบมันแทบจะเป็นศูนย์อ่ะ มีสิ่งเดียวที่น่าอันตรายสำหรับตัวนี้ก็คือ projectile อ่ะ projectile ค่อนข้างที่จะน่ารำคาญสุดๆเลย เพราะเราเว้นบางหลังเราคงหลบ projectile ได้ไม่น่าพ้นหมดทุกทุกทุกอันหรอกนะ แรกๆนี่อาจจะพอหลบได้ฮะ แต่หลังๆนี่ไม่ไหวจริงๆฮะ แต่ที่ลองต่อหลายรอบมาก็ projectile แหละฮะ เป็นอุปสรรคชั้นยอดเลย dodge ครับ เออ max เอช พี ก็ได้นะเมื่อกี้อ่ะ แต่ก็นะ ยังก่อนแล้วกัน เดี๋ยวมันเนี่ยมันโผล่มาให้เราเรื่อยๆอยู่ ครับเจ้าตัว max เอช พี อี พี gain ก็โอเคนะ แต่ก็ไม่คุ้มอยู่ดีอ่ะ เพราะด้วยความที่ ตัวเรามันอ่าไม่ใช้ damage จาก melee เลยฮะ อาวุธเรามันไม่รับอ่า damage เพิ่มเติมจาก melee เลย มันรับแค่เกราะเนาะ ทำให้การอัพ melee นี่มาไม่ส่งผลต่อ damage ที่เราทำได้เลยฮะ ก็คือไม่อัพไปแล้วดีแล้วสำหรับเจ้าตัวของ melee เนาะ ฟาดเลย แต่ถ้ามันพ่วงมากับเหมือนเราเจอตัวของไอตัวของกล้ามนี่ก็หยิบมาด้วยนะ ถึงมันจะบวก melee แต่มันให้เลือดมาค่อนข้างเยอะ ก็เป็น item ที่คุ้มค่าในการซื้ออยู่ โอเค ตอนนี้ wave ที่ห้านะครับ พยายามตัดต้นไม้ด้วย ตัวเรามันไม่ได้รวยนะ มันไม่มีตัวของ ของอะไรที่มันจะบวกประชิดเงินเลยเลย อ๋อ แล้วก็อีกอย่างนี้สำคัญอาวุธโล่ของเราเนี่ย มันเป็นอาวุธที่ให้ knockback มาค่อนข้างไกลมากเลย น่าจะพอๆกับ hand เลยมั้ง เพราะมันเด้งศัตรูได้ไกลสุดๆไปเลย เนี่ย โอ้ ชิ้นนี้ดีนะเนี่ย แต่มันลบดอเราต้องสี่เนี่ย เอาไว้ก่อนแล้วกัน ฮึบ อ่าโล่ สำหรับการอัพเป็นขั้นต่อไปก็จะอัพเป็นแค่ตัว damage เนาะ มันจะอัพเป็นตัว damage แล้วก็เพิ่มตัวของ อ่า รับ อ่า ไอตัวของเปอร์เซ็นต์การรับ damage จากตัวของอาวุธเราจาก หนึ่งร้อย เป็น ยี่สิบห้า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เนาะ เคเค อาวุธนี้สามารถติด critical ได้นะฮะ critical คิดเป็น สอง เท่าเนาะของของ damage ที่ทำได้เนี่ย ผมเลยบอกว่าให้ติด cri ไปด้วยฮะตอนช่วงหลังๆที่เราเก็บดอเต็มแล้ว เราไปเก็บ cri ได้ฮะ เราจะได้เคลียร์บอสง่ายๆหน่อย การที่จะปล่อยให้บอสมันวิ่งอยู่ในตัวของสนามนานๆนี่ไม่ค่อยเป็นผลดีต่อเราสักเท่าไหร่นะ เพราะการโจมตีบอสมันแรงกว่าการโจมตีพวกกระลูกกระจอกใน map เนี่ยหลายเท่าตัวอยู่เหมือนกัน แต่ตอนนี้ปัญหาที่ผมพบเจอคือผมเคลียร์เจ้าตัวสะพายกระเป๋า item ไม่ได้เนี่ย โอเค ขอบคุณครับ ค่อนข้างลำบากเลยนะ โอเค ก็จะจบ wave นี้นะครับ ตังค์ถ้าได้สองร้อยนี่จะยอดเยี่ยมมากเลย ไม่น่าถึงมั้งเนี่ย น่าจะได้แค่ร้อยแปดสิบ ร้อยเก้าสิบ โอเค เอามา ยังไงขายไปมันก็ไม่ได้ราคาอยู่แล้วอะ โอ้ย เมื่อกี้ผมไม่ซื้อว่ามันให้ ไม่ ไม่หยิบแพ้ เมื่อกี้ได้เลือดต้องสามแน่ โอ้ พลาดว่ะ พลาด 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 เลือดมาฮะ ไม่ค่อยอยากจะเปลืองตังในการโลสักเท่าไหร่เนี่ย โอเค ชิ้นนี้ไม่ได้ใช้นะเนี่ย ชิ้นนี้มันบอกว่ามันจะมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเราโจมตี enemy มันจะทำการระเบิดคิดตาม damage ตัวของ melee ที่เรามี แต่ melee เราไม่ได้อัพเลย ชิ้นนี้เลยไม่ได้ใช้ประโยชน์มากสักเท่าไหร่ ก็ไม่ค่อยแนะนำนะฮะ เพราะมันจะเปลืองเงินนะซะมากกว่า แถมเป็น item แบบสีม่วงมันค่อนข้างต้องใช้เงินเยอะนะในการซื้อ wave ที่เจ็ดเป็น wave แมงมุมนะเนี่ย แมงมุมใจร้าย แล้วไม่ควรปล่อยมันออกมาเนาะ แล้วก็อีกสำคัญอีกอย่างหนึ่งตอนที่เลือดเราต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วใช่ไหม มันจะให้ปลด limit ตัวของ Attack Speed กับตัวของ speed วิ่งเร็วมา ใจความสำคัญของตัวมันก็คือมันให้วิ่งนั่นแหละ <laughs> มันให้วิ่งหนี ใจความสำคัญมันให้วิ่งหนีแหละฮะ สำหรับการปลด limit พลังพิเศษมันขึ้นมาก็คือเอาไว้วิ่งกันแหละ มันก็คือการแบบสับตีนแตกวิ่งหนีเอาตัวรอดฮะ สำหรับตัว Passive ตอนเลือดเหลือต่ำกว่า ห้าสิบ เนาะสำหรับเจ้าตัว Golem ตอนนี้ damage เรา ยี่สิบเก้า ก็ค่อนข้างใช้ได้แล้ว ไม่ถือว่ารุนแรงมากแล้วก็ไม่ได้แย่ขนาดจะเคลียร์ตัวแมงมุมไม่ทันนะ ถือว่าใช้ได้อยู่ฮะ ไม่ได้ลำบากมาก แต่ตอนนี้ก็อยากได้ damage เพิ่มเติมอยู่ดีอะเดี๋ยวผมไปดู wave บอสด้วยว่า wave บอสมันจะมาคู่ขนานกับเรามากแค่ไหน ให้ speed เอาครับ ถึงขายไปก็ไม่คุ้ม อู้ก่อสี่ขอบคุณครับ เป็น wave มอนเล็กเนาะ เป็น wave มอนเยอะสอง wave แล้วก็เป็น wave มอนใหญ่ โอเค อืม โอ้ ชิ้นนี้ดี ว้าว สีม่วงครับ ดวงค่อนข้างที่จะใช้ได้เลยฮะ สำหรับเกมนี้ ลุยฮะ เย่ตอนนี้เราได้หมวกมาแล้ว เลือดเราอยู่ที่ แปดสิบห้า ฮะ เลือดค่อนข้างเยอะเลย แถม damage ตอนนี้ก็พุ่งทะยานไปถึง สี่ สี่สิบห้า เลย โอ้ สี่สิบเอ็ด เองก็ จากการได้เกาะสี่มาเมื่อกี้ แล้วก็ได้หมวกของอัศวินมาด้วย ทำให้สามารถเพิ่ม damage มาได้ค่อนข้างเยอะอยู่ ช่วงตอนนี้ไม่ค่อยเจอดอสเลยเนี่ยสิ ผมกะจะเก็บดอสให้เต็มเลยอะ โอ้ ยังไงผมก็มองว่าดอสก็ดีกว่าเกราะนะ เพราะเราฮิวไม่ได้อะ ถ้าเกิดเราหลบได้มันทำให้เราเลือดไม่ลดเนาะ ก็ค่อนข้างที่โอ โอเคมากกว่า ทุบเลย ทุบเลย เวมอนพุ่งนี่เสียเลือดนิดนิดนิดหน่อยหน่อยฮะ พวก พวกมอนพุ่งยังไงมันพุ่งโดนเราอยู่แล้ว เราทำอะไรไม่ค่อยได้แล้ว damage เราไม่ได้หวือหวาขนาดจะชนมันตายในขณะที่มันพุ่งใส่เรา หรือไม่ก็ range เราไม่ได้กว้างขนาดที่จะสังหารมันก่อนที่จะถึงตัว โอเค สองร้อยก็โอเคนะสำหรับด่านนี้ อ่า ระเบิดเอาครับ ดอทเก้า หยิบเลย อ่า ชิลเรารวมเลยฮะ สีม่วงจะให้ที่ ร้อยห้าสิบ ก็ดียอดเยี่ยมเลยอะ อ่าประสบการณ์เอาครับ แล้วก็ไม่มีอะไรแล้วซื้อไม่ได้ ไม่มีตังค์ wave เก้า wave มอนเยอะฮะ ไม่ค่อยใช่ปัญหาสำหรับอาวุธ melee ฮะสำหรับตัวของ wave มอนเยอะ เป็น wave ชิวๆสบายๆไปเลยเนี่ย ฮึบฮึบฮึบ ตัวนี้ถ้าเกิดเราไม่ได้มีเกราะเหมือนที่ผมมีเนาะอยากอยากสมมติว่าไม่อยากไปเล่นเจ้ามาโซคิสหรือว่าแบบจะปลดล็อกตัวนี้เล่นเนาะก็แนะนำเป็นตัวของอาวุธตัวของเจ้า Stone Stone ก็ดีฮะหรือไม่ก็เป็น Slingshot พวกอาวุธสองอาวุธนี้เป็นอาวุธที่ค่อนข้างที่จะใช้งานกับเจ้าตัว Golem ได้ดีเลยเพราะ Stone มันถือแล้วมันก็ให้ตัวของเกราะกับ max เอช พี ด้วยรวมถึงถ้าเกิดเราเล่นมันก็เป็น Primitive เนาะตัว Primitive มันก็จะมีเซตอาวุธที่จะทำให้เราได้รับเลือดมา ทำให้เลือดเราจะเยอะมากๆเลยครับตอนช่วงต้นๆเกม คือไม่จำเป็นต้องอัพเลือดก็มีเลือดร้อยอ่ะ ใช่นะ แล้วก็ตัวของ Slingshot ก็ดีฮะช่วยในการเคลียร์มอนได้ทำให้เราไม่ต้องไปเสี่ยงในระยะใกล้ๆเนาะ เน้นลงแค่ดาว damage แล้วก็ลงเกราะนิดๆหน่อยๆก็ได้เกราะมาค่อนข้างเยอะแล้วฮะ ถือว่าเป็นอาวุธที่ค่อนข้างใช้ได้อยู่ฮะ ถ้าเกิดเราไม่มีตัวของเกราะเนาะ อ่า max เลือดได้ฮะ อืมเสื้อ ให้เลือดสามลบ speed เอาเอาเอาไปเลยฮะอะไรที่บวกเลือดมันดีต่อเราหมดเลย อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดเราอัพตัว damage มันจะเพิ่ม damage ไอ้นี้เราด้วยปะ อันนี้ไม่แน่ใจฮะ เกาะครับ เอาเอาโอเค ตอนนี้เลือดเรามาที่ร้อยสิบแล้วฮะมาอยู่ที่ร้อยสิบแล้ว damage ติดคีอยู่ที่เก้าสิบสองเลยนะ รุนแรงเอาเรื่องเลย รุนแรงโคตรๆเลยฮะ ทุบกระจุยกระจายหมดอะตอนเนี้ย เป็นเรื่องดีต่อเราฮะที่ wave แรกๆเราไม่เจอบอสนะบอสเราจะค่อนข้างเคลียร์ได้ยากอยู่ถ้าเกิดเราเจอตอน wave ตอนเนี้ยซึ่งตอนนี้ damage ห้าสิบเนี่ย การที่เคลียร์บอส wave ต่อไปด่านที่สิบเอ็ดหรือไม่ก็ด่านที่สิบสองนะเป็นอะไรที่ค่อนข้างยากมากเลย เพราะ damage เราไม่ได้หรูหราเนาะ ถ้าเกิดอยากจะเคลียร์บอสได้ก็ต้องเน้นลงตัวของเกราะมันตั้งแต่ต้นเนิ่นๆเลยแบบ damage เราควรจะแบบอยู่ที่ประมาณสัก เจ็ดสิบแปดสิบ ได้เลยเพื่อทำการเคลียร์บอสให้เร็วที่สุด เพราะหลังจากที่ผมลองเล่นหน่อยหลายรอบ damage ประมาณ ห้าสิบ สี่สิบ เนี่ยเคลียร์บอสได้ค่อนข้างลำบากมากคือเราต้องตัวติดบอสตลอด wave เลยถึงจะสามารถเคลียร์มันได้เนาะ ต้องตัวติดบอสตลอด wave ซึ่งมันเป็นอะไรที่ยากนะ ตัวติดบอสตลอด wave ถ้าเกิดยิ่งเป็นตัวหมออ่าบอสที่มันพุ่งได้เนี่ยยิ่ง อ่าเป็นไปไม่ได้เลย น่าจะหลบกันระนาวอยู่ Critical ลบ armor ไม่ได้ใช้ฮะยังไม่ได้ใช้อยู่ณตอนนี้นะ อ่ะเกาะได้ครับเอ่ออันนี้ดีนะ สิบห้า max เอช พี เอานี้ด้วยฮะมันให้ dodge แปดตอนนี้เลือดเราเยอะอยู่ เดี๋ยวเอา speed ไปด้วยฮะ philo ด้วยเอาเกาะด้วยครับโอเค wave มอนเยอะเยอะเยอะมากๆเยอะสุดๆแถมเป็น wave มอนงูด้วย มอนไอ้เจ้าตัวนี้ก็เป็นมอนที่น่ารำคาญฮะเพราะมันถึกมากๆเลย มันถึกเอาเรื่องอยู่ มันจะเป็นผลร้ายต่อเรามากๆเลยไอ้เจ้าตัวเนี้ยถึกแล้วก็แตงตีแรงอีก เออผมควรจะใส่ knockback มาด้วยเป้าอ่ะ ถ้าเกิดเจอควรจะใส่มาด้วยนะเนี่ย เนี่ยอย่างอย่างอย่างที่สังเกตเห็นนะว่าเราเคลียร์มันไม่ค่อยได้เนาะ ตัวมันค่อนข้างที่จะถึกมากๆ โอ้มอนเยอะฮะแล้วโดนล้อมแย่เนี่ย ผมเดินฝ่าออกไปเลยฮะ ยังไง damage ตัวของอ่า armor เรามันเยอะอยู่แล้วอ่ะ มันพอที่จะทน damage ได้อยู่ อือ ติดคีหน่อยครับ ถ้าติดคีดีจะมากมากเลยจะดีมากๆเลยในการที่เคลียร์ เดี๋ยวรอเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว เราได้ตัวของ speed กับ Attack Speed มาแล้ว ทำให้เรายืน wave ง่ายขึ้นอีกนิดนึง นิดนึงนะ นิดนึงฮะ การการตีเร็วขึ้นมานิดนึงก็ช่วยประโยชน์เราได้มากเลยนะ เกาะสามครับ อืม เลือดเอาเอา อันนี้เอาครับ ไป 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 Gentle Alien ไม่ค่อยแนะนำให้ให้ซื้อฮะ เหมือนซื้อไปฆ่าตัวตายมากกว่า โอ้เก้าอี้ครับ เก้าอี้ไม่ได้ใช้ลบ speed เยอะเกินไป แถมราคาแพงด้วย ไม่ได้ใช้ฮะ ไป ตอนนี้ตัวเรามันหนืดมากเลย ผมต้องตัวหาตัว speed มากเพิ่มแล้ว ตอนนี้ dodge ผมเท่าไหร่วะ dodge ผมอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด เนาะ ใกล้จะถึงความเป็นจริงแล้วฮะ ที่ dodge ที่ หกสิบ ตอนนี้ damage คีได้ร้อยแล้ว โอเคอยู่นะ นี่เนี่ยเดี๋ยวทุบกระโดกเลย wave สิบสองเป็น wave มอนพุ่งกับ wave มอนงูงั้นเหรอ รับทราบรู้เรื่อง ตอนนี้ไล่ทุบไปก่อนฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ฉันเกลียดมอนพุ่งจริงๆเลย มันเข้ามาต่อเลือดเราได้ตลอดเลยฮะ ไอ้เจ้าพวกมอนพุ่งเนี่ย โอ้ เราเราติดด้วย ข้างล่างครับ ทุบไปเลย ตอน wave ที่ ยี่สิบ นี่อาจจะต้องวิ่งหนีนะ ไม่อาจอาจจะได้แต่จะเคลียร์บอสไม่ได้นะ ถ้าเกิด item เราไม่มาดีๆอ่ะ หรือแม้เราไม่เจอ Silver Bullet อ่ะ เราอาจจะต้องวิ่งหนีบอสจนจบ wave ไม่ใช่ปัญหาแล้วฮะ ตัวเราบันทึกอ่ะ การวิ่งตลอดทั้ง wave นี่อาจจะไม่ใช่ปัญหาในการสู้บอสแหละ ชิวๆเลยฮะ หนอนไม่เอาฮะ เลือดได้ เกาะครับ เออ อันนี้ dodge ผมยังไม่เต็มอ่ะ มันยังไม่ล้นดีกว่า dodge ยังไม่ล้นไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่นะ ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะคูณสอง value อะ เงินที่เราเก็บได้ โอกาสต้อง ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ไม่ก็คือคุ้มนะ อ่ะ Max เอช พี ไป โล่ครับ อ่ะ เปลี่ยนเป็นสีแดงเลย สีแดงจะให้ damage มาที่ แปดสิบเอ็ด โอ้โห เพิ่มขึ้นเป็นแบบมหาศาลเท่าตัว แล้วก็บวก damage เป็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ว้าว นี่มันยอดเยี่ยมสุดๆ นี่เอาครับ อ่าโล่โอเคเราจะได้สีแดงสองอันแล้ว ว้าว แต่ไม่เจอตัวของ speed เลยฮะ โอ้มอน wave นี้กัดแรงเอาเรื่องกันฮะเนี่ย กัดเราต้องหก damage เลยนะ อุ้ยแถมเป็นมอนปลาหมึกด้วยฮะ อ๋อมันด่านสิบสามแล้วนี่วะ เป็น wave มอนปลาหมึกดึกดีหมึกใจร้าย ตอนนี้เดี๋ยวให้โล่แดงแบกไปฮะ ตัวนี้ต้องหามุมเล่นหน่อยฮะ โดนล้อมได้ไม่ค่อยดีมาก แต่ก็ไม่ควรอยู่ติดมุมแหละ เพราะอาจจะโดนตัว projectile มันหลบไปได้เนาะ เดินเป็นวงกลมได้ก็ดีฮะ แต่ด่านนี้มันไม่ค่อยอำนวยสักเท่าไหร่ มันเป็นตัวของปลาหมึกอะ มันไม่ค่อยอำนวยให้เราเดินเป็นวงกลมสักเท่าไหร่ฮะ นี่ไง อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย ทุบเลย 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 อีกเจ็ดวิห้าวิเท่านั้นฮะ ตอนนี้เลือดเราจะต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ใกล้แล้ว โอเค เกาะได้ฮะ อ่ะ ชิล ชิล อันนี้เอาครับ อันนี้ก็เอานะ มันให้ speed มา โอเคนะ มันให้ มันให้ speed อะ Attack Speed เล่นๆมา ตอนนี้เอาก็ได้นะ ตอนนี้มันเริ่มไม่รู้จะซื้ออะไรแล้วอะ มันต้องการ speed Attack Speed อะ ตอนนี้ โอ้โห wave สิบสี่ที่เป็น wave มอนตัว ตัว ไอตัวแตกครับ เป็น wave ที่ผมบอกว่ามันเป็น projectile ที่หลบได้ค่อนข้างที่จะลำบากอะ เป็น wave ประมาณนี้แหละ มันจะเป็น wave ไอตัวแตกแหละ แล้วมันจะแตกตัวเล็กมันออกมาสามตัว ซึ่งทำให้โอ้ projectile มันเกลื่อนเต็ม map อะ Golem ไม่ชอบเลย Golem ไม่ชอบอะไรแบบนี้เลย อ่าฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย พยายามหลบฮะ หลบ หลบ หลบเท่าที่เป็นไปได้อะ <laughs> หลบเท่าที่เป็นไปได้ เดินตัดต้นไม้ดีกว่าฮะ เผื่อ drop กล่อง หลบเท่าที่หลบได้ฮะ อู้ น่ากลัวจัดจัด ดูดิ ดู ดูมันยืนรอแตกตัวเต็มเลยดูดิ ดู ดู ดูโผล่ออกมา โอ้แม่เจ้า โอ้แม่เจ้า เหมือนตัวโตมันจะไม่ค่อยถึกนะ ตัวเล็กมันถึกกว่าอีกนะเนี่ย โอเค สามร้อย อ่ะ speed หน่อย อันนี้เอาหน่อย อ่ะ โล่ลงไปสีแดงเลยครับ ต่อไปเป็น wave มอนเยอะแล้ว อันนี้อาจจะไม่ได้ซื้อเนี่ย อันนี้เอาฮะ อ่ะ ขี้เอาฮะ อืม อาจจะไม่เอานะเนี่ย ขี้มันไม่ค่อยคุ้มละ ตอนนี้อยากได้ดอนให้เต็มอะ แถมกรอบผมต่ำมากๆเลยตอนนี้ damage มันไม่ มันไม่ค่อย ไม่ ไม่ค่อยพอใช้ละ ประเด็นนะนะ wave สิบห้าเป็น wave มอนเยอะฮะ ตามตัวของตารางในร้านค้าบอกเป็น wave มอนเยอะนะสำหรับ wave นี้ พยายามอย่าเดินออกไปตีไอ้เจ้าตัวเล็กนะ โอเค มันเดินเข้ามาตายเองซะแล้ว แย่แล้วเนี่ย มอนเยอะนี่มันลำบากลำบาก ลำบากแค่เดินเข้าไปเก็บเงินเนี่ย แล้วต้องเอาตัวไปไถมอนอะ ซึ่งมันทำให้เลือดเราแบบ หายหวบอะ โอ้โห พ่อแม่พี่น้อง มาทำอะไรกันเยอะแยะ อือหือ Golem ไม่ปลื้ม ตอนนี้ผมไม่สามารถเดินออกจากมุมตรงนี้ได้เลย ดู projectile ให้มันกระจายออก เอาหือเดินกันลำบากลำบาก ตอนนี้เลือดผมต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ตอนนี้ผมจะได้ Attack Speed กับตัวของ speed ในการวิ่งมาแล้ว ผมจะเดินถ่ายเลยนะเนี่ย ไม่น่าตายฮะ ผมจะเดินถ่ายเลย ผม ผมไม่น่าตาย Attack Speed ผมเยอะ <laughs> Attack Speed ผมเยอะ ดอทเก้าสวย คีย์ไปฮะ ตอนนี้เราไปลงคีย์ได้แล้ว ไปไป ไป ไป speed มา ฮึบ เอ่อ อันนี้เลือดมาได้ฮะ ไอ้เจ้าตัวของ spicy sauce มันทำให้เราเมื่อเก็บตัวของอาหารตามพื้นมีโอกาสที่จะระเบิดตัวเองเนาะ ตัวเราจะระเบิดฮะ บึ้มเลยฮะ เป็นการบึ้มเลย มันเราไม่ค่อยใช้แล้วอะ โอเค wave นี้เป็น wave มอนตัวแดงเนาะ เหมือนว่า wave สิบเจ็ดเป็น wave บอสฮะ damage ตอนนี้เรามันค่อนข้างที่จะไม่รุนแรงนะ ตอนนี้ต่อไปเราต้องไปเน้นเกาะแล้วเนี่ย ลุย โอ้ ตอนนี้มอนแดงมันเยอะมากเลยเนี่ย มันต้องไปตีตัวเสกมอนแดงแล้ว มันอาจจะลำบากแน่ๆเลย อาจจะเห็นระเบิดออกมาแป๊ะๆนั่นนะเนี่ยเนี่ยระเบิดเล็กๆอ่ะเล็กๆ มันจะคิด damage ตามอ่าพลังชีวิตนะ damage พลังชีวิตที่เราได้ ตอนนี้ผมต้องไปลงตัวของ ค่าเกราะเพิ่มแล้วเพื่อ boost damage ตัวของอาวุธผมหน่อยละ ถ้าเกิดเจอนะอยากได้เยอะๆเลยอะ ตอนนี้ damage มันเริ่มไม่พอแล้วอะ โอเค เอามา ต่อไป wave บอส อันนี้รวมเลยฮะ ว้าว โอ้ Silver Bullet แจ๋วอยู่นะ Silver Bullet อะแต่ไม่มีตังค์ สิบเจ็ดครับ wave บอสไหนดูหน้าบอสสิเจอตัวอะไร โอ้ นี่ไงเจอบอสพุ่งด้วย ค่อนข้างเอออันตรายฮะ แถมสิบเจ็ดมันเป็น wave ไอ้เจ้ามอน ไอ้เจ้างูใจร้ายนี่เยอะด้วย อุ้มดอสติดรัวๆเลยวะ โคตรเจ๋ง พยายามอย่าโดนการโจมตีของบอสก็พอฮะ บอสมันตีแรง เคมันโกรธละ ตอนนี้จะเริ่มหลบค่อนข้างยากละบอสไม่น่าฆ่าได้นะฮะเนี่ย มันสามสิบวิแล้วอะแถมเลือดมันยังไม่ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยด้วย ไม่น่ามีหวังในการฆ่าแล้วฮะ damage เรายังไม่พอจริงๆอะ แถมมันเป็นบอสตัวพุ่งด้วย ก็อย่างที่ผมบอกฮะ damage เรามันไม่ถึงร้อยอะถ้าเกิดเราไม่เดินติดบอส คือมันแทบเป็นไปไม่ได้เลยที่จะฆ่ามันได้ ยิ่งเป็นบอสพุ่งเนี่ย นี่เป็นไปไม่ได้เลย วิ่งเอาฮะ ตอนนี้ speed เรามันพอที่จะเดินทะลุพวกมอนได้อยู่แล้ว เดินสวน โอเค คีฮะ เอาเอา อันนี้เอาเนี่ย เจ้า robot ที่จะทำให้ slow สตู speed เรายังลบสิบสามอยู่ โอ้โห สิบแปด นี่เป็นเป็นมอนตัวเล็กที่พุ่งมาเยอะมากๆนะฮะ นี่เป็น wave ที่อันตรายมากๆเลย มันเป็นมอนตัวเล็กฮะ แล้วมันเยอะ เยอะมาก แล้วเป็นมอนพุ่งด้วย ด่านนี้มันจะไม่เป็นปัญหาถ้าเกิดตัว Attack Speed เราเยอะนะ กับกับ damage เราพอ ด่านนี้จะไม่ค่อยมีปัญหาเลย แต่ถ้า Attack Speed กับตัวของ damage เราไม่พอเนี่ยจะค่อนข้างที่จะน่าซิดนะ เพราะมันจะชนโดนเราตลอดเวลาเลย ก็คือภาวนาให้ dodge เรามันติดเรื่อยๆ สาธุฮะ สาธุเก้าเก้าเลย ผมว่าอาจจะผ่าน wave นี้ไปได้อยู่นะ ผมยังมีไม้ตายอยู่ก็คือตอนที่เลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ไงขึ้นแล้วฮะ ตอนนี้ ability ผมติดเรียบร้อยแล้ว สังเกตจาก speed ที่เพิ่มขึ้นมาฮะ เข้ามา เข้ามา เข้ามากินกันให้อิ่ม damage คีสองร้อยนี่พอไปไปได้นะสำหรับบอส อ่ะคีมาอีกไหม dodge speed เอามาสิ อุ้ย robot double robot เลยเหรอเนี่ย ก็มา ก็มา ผมมี double robot เลยนะเนี่ย หมุน หมุนน่ะ หมุนติ้วๆเลยอะ มอนไม่น่าเข้าถึงตัวผมได้ละ โอ้ยังไงใครก็เข้าถึงได้อยู่ดี เพราะ speed เราไม่ได้เยอะเนาะ อุ้ยแต่มันก็ช่วยเราได้เยอะอยู่นะในการ slow ตัวไอ้ศัตรูรอบๆ ใช่ป่ะมัน slow เนาะ ใช่ spawn แล้วก็ bot slow ศัตรูใกล้ๆ โอเค เลือดผมร้อยเก้าสิบเอ็ด อยู่ที่เวลยี่สิบสี่ โอเคอยู่ เกมนี้เราได้ตัวของ อ่า อี เอ็กซ์ พี เกมมาเยอะอยู่เนาะ ทำให้เราวิ่งมาถึงเลเวลนี้ได้อยู่ โอ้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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยหน้ามืดตามัว วินเวียนศีรษะฮะ วิ่งสิครับรออะไร มอนมันเป็นมอนพุ่งอ่ะอืมเดินเข้าไปไถเลยเป็นไงอ่ะ แจ๋วเบ้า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  อืออืออือดูเลือดดีๆฮะดูเลือดดีๆดูเลือดดีๆ เอ่อ attack speed มาอ่าเกาะสี่สวย อืม ต่อไป wave บอสแล้วฮะ ไม่มีอะไรที่ผมซื้อได้แล้วอะ โอ้อันนี้ยังได้ฮะ เคแต่ไม่มีตังค์เค wave บอสฮะ น่าจะต้องวิ่งหนีนะ ดู damage ดิ ไม่น่าตายแล้วมั้งเนี่ย แต่จะลองดูฮะ ต้องจำไว้ว่าตัวเรามันไม่ได้ตัวของไอ้เจ้าเก็บกล่องแดงและเลือดเต็มนะ เลยเสี่ยงหน่อยฮะ ในการที่จะโถมบอสอะเพราะยังไงเก็บกล่องแดงมันไม่ได้เลือดฮิวเต็มเนาะ แย่หน่อยฮะ โอเคบอสมันโกรธแล้วสิ เราไม่ได้เลือดฮิวเต็มร้อยนะแล้วก็ระวังเรื่องการเคลียร์บอสหน่อย เราโถมใส่ใส่บอสเหมือนหลายๆตัวที่ทำไม่ได้ฮะ วิ damage ก็พอใช้ได้อยู่นะ พยายามอยู่ฮะ มันจะวิ่งหนีเราตลอดเลยอะดิ ตัวแรกไปสะบัดแล้ว โอเค ผมส่งมันไปเกิดใหม่เป็นคนที่ดีกว่าเดิมแล้ว ปึ๊บพยายามโดดไปยักทายฮะ เขียววิ่งหนีแล้ว โอ้ยเจ็บ โอ้ย ติดตัวเล็กเต็มหมดเลยฮะ โอ้โหแล้วมันอย่างซิ่งเลยบอสอะ อุ้ยจะตายนะเนี่ย ผมว่าผมต้องปล่อยไว้อีกสิบวิเองผมว่าไม่น่าตามฆ่ามันทัน โยกโยกอะฮะ เราเป็น Golem ตัวตัวตัวพิวแล้ว พิวเลย โอเค yes yes โอเคได้มาเป็นเจ้าตัว Stone Skin ให้ตัว Max เอช พี ทุก Armor ที่เรามี โอเคก็ดีนะ โอเคครับทุกคนสำหรับ Golem กับการเล่นอาวุธชิลในครั้งนี้ก็จะมีเท่านี้แหละโดย สามค่าแรกที่ผมแนะนำให้ลงก็คือจะเป็น Dodge Armor แล้วก็เกราะ หลังจากที่ Dodge เต็มมี สอง ทางเลือกให้เราเลือกลงก็คือลงเป็น Critical หรือไม่ก็เป็น Attack Speed มีแค่ สองค่านี้จริงๆที่ลงได้ ไม่ก็เน้นเกราะไปเลย หรือไม่ก็เน้นตัวอ่า Max เอช พี ไม่ค่อยแนะนำให้เน้นเยอะ เน้นเกราะจะดีมากกว่า โอเคครับทุกคนสำหรับวันนี้สำหรับเกม Brotato ก็ขอตัวลาไปครับสำหรับ part หน้าจะเป็นตัวอะไรเข้าไปดูอีกทีสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ bye